สวัสดีครับ ช่างมะพาซ่อมรถนะครับ วันนี้ช่างมะก็มีสิ่งดีๆมาฝาก พวกเรากันอีกนะครับ วันนี้ช่างมะจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คเซนเซอร์ เอ บี เอส ของ Toyota นะครับ Vigo แล้วก็เซนเซอร์หน้าเครื่องของ Toyota Vigo นะครับ รวมไปรวมไปถึงเซนเซอร์ของรถยี่ห้ออื่นๆด้วยครับ โดยที่ ใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่ตัวนะครับ บอกเลยว่าวิธีของผมเนี่ยครับ ง่ายพอๆกับปอกกล้วย เข้าปากอีกครับ วิธีการจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ ปกติแล้วโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นช่างหรือเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะแนะนำว่าให้มีมัลติมิเตอร์แบบนี้ นะครับ ที่ใช้ตรวจเช็คนะครับซึ่ง คนทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่เป็นช่างนะครับเขาก็อาจจะไม่มีมัลติมิเตอร์ แล้วก็ การใช้งานก็อาจจะ ยุ่งยากนิดนึงก็คือเราต้องมาปรับไอ้ selector ตรงเนี้ย ให้มันตรงกับค่าที่เราต้องการจะวัดนะครับแต่วันนี้ช่างมะนะครับมีวิธีการ ที่ง่ายนะครับ ง่ายพอๆกับปอกกล้วยเข้าปากเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ช่างมะที่จะใช้ ในการตรวจเช็คที่บอกว่าง่ายง่ายยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ช่างมะจะใช้นะครับ นี่ครับ พระเอกของรายการนะครับหลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สามโวลต์ที่หาซื้อได้ทั่วไป ตามร้านขายอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับไปบอกเขาเลยครับ ว่าอยากได้หลอด แอล อี ดี เนี่ยอยากได้หลอดสีอะไร ชอบสีไหนก็เอาสีนั้นเลยครับแต่ของผมอ่ะผมสีเขียวผมสายเขียวครับ นะครับ แล้วก็ต่อสายไฟออกมาให้เสร็จเลยแบบนี้นะครับเป็นสีดำกับสีแดงสีอะไรก็ได้สีเดียวกันก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยง่ายๆนะครับ อันที่สองที่ต้องมีนะครับนี่ครับพวกปลั๊กไฟปลั๊กไฟที่เราต้องใช้ ต่อพ่วงนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็ทำการต่อ ไอ้สายไฟเนี่ยจิ้มเข้าไปในรูนี้เลยครับเนี่ยในรูในรูที่ นี่นะครับสายข้างไหนก็ได้ครับ นี่ครับ สายเส้นหนึ่ง เราก็จิ้มเข้าไปในรู อย่างนี้นะครับ นี่ ไม่จำเป็นว่าต้องฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับสีไหนก็ได้ชอบสีไหนชอบรูไหนใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับ อ่า เมื่อเราใส่ได้แล้วครับมันก็จะเป็นแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่หน้าตาแบบนี้ นะครับ วิธีที่เหลือ ขั้นตอนต่อไปที่บอกว่าง่ายนะครับนี่ครับอ่าอย่างเซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ที่อยู่ในตรงข้างปั๊มของ Toyota Vigo นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็มีขั้วอยู่แค่สองขั้วนะครับ เอาสายสองเส้นเนี่ยเสียบเข้าไปขั้วละเส้นครับขั้วไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซ้ายหรือขวานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดู นี่ซ้าย นี่ขวาชอบฝั่งไหนเสียบฝั่งนั้นครับ นี่นะครับเหมือนที่เห็นนะครับเห็นไหมเสียบแล้วนี่นะครับรูนี่ก็เสียบแล้ว มันก็ได้แค่นี้ครับเนี่ยอุปกรณ์มีแค่นี้ครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการเช็คนะครับ ให้สังเกตที่หลอดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะหันหาหลอดไฟอ่า จากนั้น ให้เอาโลหะนะครับมามาเคาะที่นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับหลอด แอล อี ดี มันจะกระพริบแวบแวบแวบนะครับ นี่นะครับให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ หลอด แอล อี ดี จะกระพริบนะครับทีนี้มือผมมันไม่นิ่งครับกล้องมันก็ไม่โฟกัสด้วย เดี๋ยวดูนะครับ นี่ผมจับมาให้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้ครับ จากนั้นใช้โลหะนะครับ ใช้โลหะนะครับเขี่ยที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สายไฟมันไม่แน่นครับเดี๋ยวผมใส่สายไฟให้แน่นก่อน อ่าได้ละ นี่นะครับ ดูนะครับนี่นะครับไม่มีการต่ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับมีแค่นี้จริงๆนะครับ อ่าดูครับ แล้วก็ใช้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แค่ ใช้โลหะอะไรก็ได้ที่เป็นเหล็กครับ เนี่ยครับมาดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงแบบนี้ครับมันก็จะกระพริบตามที่เราดึงขึ้นดึงลงเลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ กล้องมันโฟกัสไม่ดีเท่าไหร่อ่า นี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับแค่นี้เองครับไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งมิเตอร์ไม่ต้องไปจำเป็นไม่จำเป็นต้องไปใช้มิเตอร์อะไรเลยครับหลอด แอล อี ดี หนึ่งอันนะครับส่วนเรื่องสายไฟนะครับซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายก็ได้ครับอ้าวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับนี่นะครับผมย้ายเลยนะครับ เอาฝั่งซ้าย มาไว้ฝั่งขวา นี่ อ่า แล้วก็เอาฝั่งขวาไปไว้ฝั่งซ้าย นี่นะครับ อ่า มาดูกันใหม่นะครับ นี่นะครับ อ่า ดูอีกทีครับ นี่ครับ อ้าว เขี่ยใหม่ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะครับ ยังไม่มีงบซื้อกล้องครับ ก็ใช้กล้องมือถือนะครับ ถ่ายไปก่อนนะครับ รอผู้ใจบุญนะครับ มาซื้อกล้องให้นะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แวบ แวบ นี่ครับ อ่า เนี่ยครับ ใช้ได้กับเซนเซอร์นะครับ เอ บี เอส ก็ใช้ได้ครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหัวเซนเซอร์ เอ บี เอส นะครับ นี่นะครับ นี่หัวปลั๊ก นี่หัวเซนเซอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็น เอ บี เอส ของ Toyota Vigo เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ เราก็จะการเสียบเข้าไปนะครับ ฝั่งไหนก็ได้เหมือนเดิมครับ ปั๊บซ้ายตัวหนึ่ง ขวาอีกตัวหนึ่ง อ่า นี่ครับ เรียบร้อยละ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปไหนนะครับ อ่า นี่นะครับ หัวสาย นี่นะครับ ก็เป็นหัวเซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ระหว่างหัวเซ็นเซอร์ อันนี้ก็หัวเซ็นเซอร์ แล้วก็อันนี้หลอดไฟนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เราก็เหมือนเดิมครับ โลหะนะครับ เขี่ย เห็นไหมครับ นี่นะครับ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส ก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เป็นวิธีการที่ง่ายเหมือนที่ผมบอกไหมล่ะครับ นะครับ นะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังใช้กับเซ็นเซอร์ ตำแหน่ง ตำแหน่งหัวหมูเกียร์ก็หรือ หรือเซ็นเซอร์ตำแหน่ง ตำแหน่ง เพลาข้อเหวี่ยงของ บี ที ห้าสิบ นะครับ ทีนี้ของ บี ที ห้าสิบ เนี่ยมันมีสามเขี้ยวนะครับ เราสังเกตอย่างนี้ครับ ถ้ามองเขี้ยวด้านนี้มันมีเขี้ยวสองด้านครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเขี้ยวติ่งแบบทรงทรงกระบอกนะครับนี่ครับเป็นติ่งทรงกระบอก อันนี้เป็นติ่งทรงสามเหลี่ยมนะครับ มองจากด้านข้าง ให้หันติ่งทรงสามเหลี่ยมขึ้นบนนะครับ นี่นะครับ มองจากติ่งสามเหลี่ยมนี่นะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่สามเขี้ยวนะครับ เขี้ยวทางฝั่งซ้ายสุดไม่ต้องไปสนใจครับ ให้ใช้เขี้ยวกลางกับเขี้ยวทางขวานะครับ นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สามเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เขี้ยวกลางกับเขี้ยวทางขวานะครับ ส่วนตรงนี้ก็ยังต่อกันเหมือนเดิมนะครับ แบบเดิมเลยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับ นี่นะครับ หัวเซ็นเซอร์อยู่นี่นะครับ เซ็นเซอร์ตรงหัวหมูเกียร์ของ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ เหมือนกันครับ ใช้วิธีเดียวกันเช็คเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ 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 ถ้ามีไฟกระพริบตามอย่างนี้นะครับ ถือว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้ครับ หลักการและวิธีการแบบนี้นะครับ ใช้ได้กับเซ็นเซอร์ที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์แบบสองขั้ว แล้วก็มีหัวที่เป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับ แต่ที่ใช้ได้แน่ๆ ยังยืนยันนะครับว่าของ Toyota Vigo นะครับ ทั้งหน้าเครื่องแล้วก็ตรงข้างปั๊มนะครับ ใช้ได้แน่นอนนะครับ เซ็นเซอร์ เอ บี เอส ของ Toyota Vigo ใช้ได้แน่นอนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อ่า อันนี้มาจับภาพนิ่งกันให้ดูชัดๆนะครับ เมื่อกี้มือมันไม่ถนัดนะครับ นี่นะครับ สายไฟเนี่ยนะครับ ต่อไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ อ่า นี่ครับ เราก็เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แวบแวบแวบ เห็นเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างมะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ